ไม่แหละเนาะไม่ก็ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ได้แล้วรอรอแต่ลงมือเนาะ
รอลงมือจะเพิ่นเฮ็ดมานี่โลดได้
โอ้แต่มันไม่ยังบ่ครบเด้
บ่ครบก็มื้ออื่นเฮ็ดอีก
อ๋อ
เอามาแล้วให้เฮ็ดมานี่มื้ออื่นล่ะเฮ็ดอีก
อ๋อมือเลยให้เฮ็ดอีก
ถ้าเฮ็ดมื้ออื่นบัด ดอกมื้อไหนสิแล้วเนาะ
โอ้อยากเห็นนี่ลีใจฮ้อนนี่ลีลุงหมอนี่
เออ
สมว่าคนอยากได้
เออมีมีสำไรละเฮ็ดสำนั้นเบิดไม้ละยามื้ออื่นละเฮ็ดไม้
โอ้ได้มาอะไรก็ต้องดูแลมัน
เออแม่นแล้ว
แม่น
น้ำแห้งนี่ข่อยว่าเราเห็นแล้ว
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้บ่จอยกับมาเห็นสาวแตงอ่อนกับท่านหมออยู่น้ำกันพี่น้องมื้อนี้เป็นแนวใดเพิ่นคือมาอยู่น้ำกันพี่น้องก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปล้มน้ำกันเลยพี่น้องเนาะมื้อนี้สาวแตงอ่อนมาหยังหาท่านหมอพี่น้อง มาไปถามกันเลยพี่น้องบ่จักซาเสียเวลามื้อนี้ก็อยู่ผู้ทางเขาบ่บอดก็อยู่พี่น้องโอ้หลาย
ใส่หมอหลายแล้วแห้ง ยังให้เขาคัน
เว้าหยังกันนะนะ
ในตู้กำไพกับบุคันคือกันเมียบ่ให้เขาเพื่อนเถยมือละ
เว้าหยังกันหยังกันนะนะ
เมียบ่ให้ออกเพื่อนเป็นอาทิตย์แล้วข่อยนะเราเป็นห่วง
สาวแตงอ่อน
ห่วงเป็นไข่เป็นนาวนี่แล้ว
สบายดี
สบายดี
โอ้
สบายดี
พุ่น
ว่าจ้อยยิ้มเห็นยังนะเจ้าอ่อนลุงหมอมีผู้สาวบ่
บ่าวบอดคือคันกลาง
ฮะ
เอ้าเพิ่นเป็น
ว่าว่าไดเดี๋ยวนี้
เจ้าคืออยู่ทางกลางนี่
เอ้ยขอโทษว่าจ้อยเฮ้ย
ท่านหมออย่างยามมาค่าบ่บอสเดี๋ยวนี้นะ
วางเป็นก้างควางข้อนะแม่นอันว่าภาษาอันนั่นกันเนาะ
โอ้
ว่าจ้อยนี่
เถอะ
จักกะลิอันนี้เฮ็ดค่อยเข้าไปขั้นกันนี่เพิ่นจะตีค่อยหรือวะ
แม่น
ไผน่ะท่าน
ลุงหมอ
หลายๆเด้อลุงหมอเด้อค่อยก็ลืมไป เข้าไปนั่งกลาง
เจ้ามาหาท่านหมอป่
มาเล่น
มาลินน้ำท่านลุงหมออื
คนลายเลยแม่
ม อ๋อบ่แม่นเห็นเราหล่อยัก
บ่แล้ว เห็นคนลายเลยแม่
อ๋อเราหล่ออยู่บ่ได้สำหรับเจ้าอ่ะในเล็กๆน้อยๆขอถามอีกคำหนึ่ง
ธรรมดา
ธรรมดาบ่คันแม่นว่าสมมุติเด้อสมมุติซื่อๆคันแม่นว่า ถ้าเป็นคนอื่นนี่พอได้อยู่บ่สำหรับ
บ่ได้
บ่สมมุติว่าบ่แม่นท่านหมอนั่นสมมุติว่า คือท่านหมออยู่แบบว่า เป็นคนอื่นน่ะนะพอ
ไหนก็ยังบ่ทันยังบ่มัก
ยังบ่มักบ่บ่ได้ว่าให้มักท่านหมอเด้ยันว่าเฮ็ดคือคนอื่นว่ายันว่ามัก
สบายนะสบายนะ
นั่งเบิ่งแชทเรา
อืมถามถามลุงหมอก่อนลุงหมอถ้าว่าสาวแตงอ่อนเป็นบ่แม่นสาวแตงอ่อนเป็นคนอื่นนี่พอได้อยู่บ่พอมักกันอยู่บ่คิดว่า เอาได้อยู่บ่
บ่ได้นะ
บ่แม่นสาวแตงอ่อนนะแต่ว่าเป็นคนอื่นสมมุติว่าแบบนี้สมมุติได้
เออ เออบางบางบางที
บางทีบ่ บ่แม่นว่าเป็นสาวแตงอ่อนไหน
ยังบ่กล้าการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางเทื่อบางที
อืมบางบางเทื่อซื่อๆเนาะ
เออที่
จีบเอาว่าได้กูมื้อนี่
อ๋อ
แต่ว่าหันบ่ได้
เว้าให้บ่ได้
บ่ได้ คันว่าเป็นน้องแตงอ่อนได้จ้ะ
ห้อยกระชวันนี่
บ่ได้
เป็นจังไดคือว่าบ่ได้เหตุผล
บ่ได้
ย้อนว่า ย้อนว่าจังได บัดคนอื่นมันบางที
บ่ได้ บ่ได้
บัดน้องแตงอ่อนว่าบ่ได้
อยู่นำบ่ได้
เป็นจังไดคือว่าอยู่นำบ่ได้
สิอยู่นำบ่ได้ว่าหยังล่ะจักมักจักบ่มักของอยู่นำบ่ได้
อ๋อคันว่าได้อยู่นำนี่ยันได้อยู่เนาะคันยังบ่ได้อยู่นี่บ่ได้
บ่ได้
เออ
อ่า
ความหมายแล้ว
พี่น้องเว้าง่ายฟังยาก
เออ <laughs> ต้องให้เข้าใจได้ความหมาย
ลึกซึ้งพี่น้องเอ้ย
คันได้อยู่แล้วมันอยู่ได้ ตอนยังบ่ได้อยู่นี่มันยังเว้ายากอะนะมันยังบ่ได้
อยู่นำบ่ได้
แม่นมันยังบ่ได้ตกลงแบบ แบบว่าอันนั้นน่ะนะแบบแบบมันยังบ่ได้ใกล้ชิดกันว่าอย่างซั่นเสีย
อยู่นำบ่ได้
เออยังเราอยู่นำบ่ได้
เอ้าล้มกันฮอดชัยแล้วนะ
ถ้าว่าตอนอยู่นำกันได้
ถ้าว่าเป็นคนอื่นบางทีเราอะบางเทื่อเราอะ เราว่า อันลุงหมอบัด
ไปถามชาวจอกเรา
บัดน้องน้องแตงอ่อนบัดว่า
จีบผู้บ่าวกินนี่บ้านชวัน
เอา
เราอะ
เราคือมีผู้บ่าวไก่แท้
โยกเจ้าหากบ่เป็นผู้บ่าวเฮ้ยเจ้าผัดมีเมียละ
ข่อยมีเมียแหละ ข่อยเกิดถึงแล้วมันก็มีแล้วเอา
สาวแตงอ่อน เป็นอะไรความรู้สึกตอนนี้ตื่นเต้นบ่
บ่แหล้ว
บ่ตื่นเต้นซ้ำแสดงว่าไปหากันบ่อยนี่เนาะ
อืม ยันว่ามาเห็นแบบ
เห็นคนละ
เทื่อหนึ่งเออ เห็นคนหลายๆแบบหัวใจมัน
ถึงใส่
เป็น
ตื่นเต้น
ใช่ไหมเป็นคนลายแหละ
เนาะว่าจ้อยถึงใส่อันแต่เก้านะคำบ่มีคนนี่
นะ
เพิ่นนี่มาละสิ เฮ็ดคือบ่มีไผอยู่ในเฮือนนี่นะ เดี๋ยวนี้ละมาเห็นคนว่าสิกลับละกลับบ่ได้บาดนี้ผัดเห็นหมู่หมู่เห็นล่ะ
อืม
ก็เลยเฮ็ด
เบิ่ง
เฮ็ดว่ามาลิ้นน้ำหมู่
เบิ่งท่านหมอครับมันสายตาเรานี่มองเบิ่งน้องแตงอ่อนยี่เป้ยเป้ยอารมณ์ดีเป็น
หวาน
แม่นบ่ลุงหมอ
พิเศษ หวาน หวานเจี๊ยบเลยมื้อนี้นะ
เออ
หมดก็เริ่มขึ้นเลย ไตเลยฮะ
ลุงหมอละเพิ่นชาแตงอ่อนผัดบ่ทื่นหวานนะ
อืม
เจ้าย่านล่ะบ่
บ่ได้ย้าน
บ่ย่านถือบ่เว้ารถนะย่าน
จักสิย่านไปสางแล้วว่านุเขาบ่ได้ขันเป็นปีเป็นเดือนแล้วแล้วบอกกินนี่นะ
ย่านว่าเจ้าย่านเราเห็นเราเห็นในหนทางนี่ก็แล่นเนาะแล้วบ่แม่นบ่
บ่แล้ว
บ่ได้ย้านเนาะเห็นก็คุยกันเพิ่นถามเฮาถามเพิ่นเนาะ
โดย
อ๋อ
จังหน่อยขึ้นหน้าห้างกระแทะบัดนี้บ่จอย
เจ้าย้านบ่สาวแตงอ่อนลุงหมอ
ฮะ
เจ้าย้านบ่ลาว
บ่ย้านแล้ว
บ่ย้านคือกัน
บ่ย้านโหดลีท่านหมอเนาะ
แต่ว่าเว้นระยะห่างก่อน
เว้นระยะห่างตอน เอฟ ซี เบิ่งนี่แหล้ว
แม่นสามเมตรห้าสิบหนึ่งดอก
สั้นสั้นบ่ไปมาหาสู่กันดอกข่อยว่า ไปหน้าหัวจังไข่เหงาบักใหญ่ไปขออยู่เพิ่นชาติแตงอ่อนพอ
โอ
มันแม่น้บ่ซะบ่จ้อยหัวจังไข่ตัวเอง
โอ้ยังใช้ตัวเองแพงไว้
เจ้าสิมาขอหัวจังไคเราเมื่อปลูกบ่สาวแตงอ่อน
บ่แล้ว
ไผจะขอ
จักไปบ่
ท่านหมอนั่นขอเนาะ
แม่น
ลุงหมอว่าสิไปคอหัวกินไข่น้ำน้ำใจเว้าน้ำน้ำซุปเฮาน่ะแต่ว่าบ่ได้ไปคอดอก
ว่าจะไปขอแตงอ่อนแล้วเนาะ
ว่าจะไปเบิ่งน้องแตงอ่อนว่าเราเฮ็ดไปสั่งอยู่เท่านั้นเราสิเอามาใส่ไปสั่งหัวไข่เหงาบ่ใหญ่ผู้สองเหงาสามเหงาพุ่นน่ะ
สร้างเป็นอะไรอันนี้
เฮ็ดจังไดล่ะว่าอยู่ผู้เดียวมันก็เหงามันลมมันหนาวได้ช่วงว่างเราไปคอหัวกินไข่น่ะ
มันอันนั้น เอฟ ซี ค่อยนะเพิ่นบ่พร้อมบันไดถ้าเจ้าเอากันอันนี้ก็เว้าตาม เอฟ ซี เพิ่นเว้าเนาะเพราะว่าอันคันอยู่นำกันก็ผู้หนึ่งก็เฮ็ดเวียกบ่ได้แล้วนะ
อืม
สิอีกอย่างผู้หนึ่งก็บ่ได้เป็นผู้นำไผสิเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้เพิ่นว่า
อืม
เป็นคนฮู้จักฮักแพงกันดีแล้ว
ลุงหมอก็ไปเป็นผู้นำบ่ได้แล้วนะเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก็บ่ได้ไปหาเงินหาคำเนาะอีกอย่างสาวแตงอ่อนก็เป็นผู้หญิงบ่ได้เก่งรู้จักมาหาซอกไปทำงานอยู่ไกลกันเนาะ
อืม
เว้าซึ้งแท้นี่ข่อยน้ำตาสิไหลได้แบบนี้
ยอกก็เว้าตามความจริงเนาะ
เว้าให้ค่อยๆกระโดะบ่บอดซึ้งนะข่อย
ซึ่งบ่
ซึ้งแล้วเนี่ยดีนะ
บ่จ้อยมีความคิดเห็นอะไรสมมุติสองคนนี่แต่งงานกันยินดีบ่
ยินดีนำ
เจ้าสิซอยเท่าไหร่นี่เบียร์
น้ำสิบน้ำเช้าในเดียว
เบียร์เป็นแก๊สบ่ฮะ
เบิดนี้บ่บ่จอย
คนละ คนละครึ่งแก๊ส
คนละครึ่งแก๊ส
กินน้ำกันอีกแล้วฮะ
เออสิบสองขวด
โอ้รวมแล้วเป็นแก๊สหนึ่งคอยสิซอยลุงหมอนะแก๊สหนึ่งซอยสาวแตงอ่อนแก๊สหนึ่งเอาคันสองคนนี้เอากันนะ
แม่น
กินน้ำกันอีก
ฮะกินน้ำกันนั่นแหละ
มันจังม่วนเนาะ
เป็นหยังจังช่อยแบบนั้นเพราะว่าเพื่อความดีใจได้คอยก็ดีใจ
อืมสาวแตงอ่อนให้เขินเขาคดเขาคดเขา
ข่อยสิซอยไก่ขวัญอ้าว
อยู่ในแจ
จอยบ่จ้อยให้ช่อยเป็นตื้อไก่ขวัญเนาะบ่จ้อย
บ่แล้วอันนั้นไก่เลี้ยงนี่นะ
คดเขาคดเขาสาวแตงอ่อนนี่คือย่านลุงหมอแท้
บ่แม่นดอกย่านนั้น เอฟ ซี ฮู้ว่าให้เพิ่นน่ะจีบกัน
เจ้าก็เป็นนาหาแล้วนี่เจ้าย่านมันยังเป็นซื่อๆหรือว่าเห็น
เป็นหยัง
เห็นความหล่อบ่ได้นี่
ถามดูมีความหยังอยากถามถามว่าลองถามมึงดู
เออลองถามกันดู ถามกันดู
ท่านหมอ
มันไม่ได้
เอามาลิ้นนำกันก็ถามกันว่าเออเป็นได้สบายดีอย่างฉันอย่างซี่ก็ว่าไปแหละ ได้ถามกันอยู่บ่แบบนี้นะ
ฉันมาลิ้นนำกันเห็นหยังฉันเนาะ
ยังบ่ได้ปากนำกันเพราะสองความได้ว่ามาหลินนำกันนะ
ลุงหมอถามแล้วนี่
เออเราอายแต่เฮา
ต้องให้ลุงหมอถามก่อน
ไปว่าไรมาว่าไรเนาะ
เอาเจ้าถามแล้วแล้ว
เจ้าแล้วถามแล้วนะ
บ่ ไปว่าไรมาว่าไรไปไส
เขินว่ะในทางนี้
เว้านะแม่สาวแตงอ่อน เราถามเจ้าชิบปากน้ำลาวบ่ล่ะ
เป็นไรจังมาเนาะเป็นไรจังมามันมาลิ้นซื่อๆบ่
ป้า คนหลายเลยมาลิ้น
เออ
โหเราเห็นคนหลายซื่อๆเราบ่ได้มัก
เออ
เออ
เจ้าจักดี้เดี๋ยวนี้
เออ
<laughs> เว้าซ้ำน้ำใจลุงหมอขนาดเนาะ
มาเล่นน้ำลุงหมอซื่อๆ
ถ้าว่าบ่มัก ไผสิย่างมาเด้อไก่
เออ
ก็ต้องมีกระจิตกระใจนี่แหละสักน้อยสองน้อย
บ่แล้วเรามาลิ้นน้ำใจเฮาซื่อๆเราคอยเห็นในเฮาน่ะมา หรือเห็นไอ้ปื้อมาบ่
ไปที่จะมาแล้วมั้ง
เออ นึกว่าเห็นไอ้ปื้อมาคุยเรื่องคอกไก่คอกหยังละมานำ
ลุงหมอ
แอบอยากเห็นหน้าท่านหมอ
ลุงหมอเว้า เว้าหยังต่อบัดนี้
ฮะ
เราบอกว่ามาลิ้นซื่อๆเจ้าก็เว้าหยังต่อนี่
เออมาลิ้นก็มา
ดีแล้วเนาะ
ดีดีใจอยู่มาลิ้นนำกัน
ได้เห็นหน้าแล้วดีใจบ่
เออ
เออมาเห็น
บ่เห็นหน้าได้ฟังเสียงก็พออยู่ <laughs> เปิดวิทยุหับ
เออ มาลิ้นก็ดี
คันแม่น
คืน
มาลิ้นนำกัน
ว่าชาวแตงอ่อนอยากมาเรื่อยๆนี่เจ้าสิให้เรามาบ่
มาอยากมากันบ่ได้ห้ามดอก
ชาติอ่อนบ่มาลาวผัดไปเห็นบ่
อ๋อ
เออ
มื้อนั้นยังว่า
คันว่ามากินส้มกินเมี่ยงนำกันนี่เคยบ่แบบว่ามาแต่งสู่กันกินนี่นะ
บ่บ่ บ่เคยจะเคย
สาวแตงอ่อน
เราเห็นรู้อย่าเราย่างตามทางตาม
เจ้าไปเอามะกล้วยเจ้ามาตำสู่ท่านหมอกินเด้อ ได้อยู่บ่
บ่แหละอีกเลย
ได้อยู่บ่
แทงไว้มันใหญ่เนาะชาติอ่อน
บ่แล้ว
มัน ไม่ใหญ่
ใหญ่มันกินได้อยู่ฉะนั้นมันสิแก่แล้ว
แทงมาให้มันสุก
มันสิสุกได้ได้บ่กล้วยนั่นแหละ
กล้วยหยังล่ะบัดนี้
กล้วยตานี
กล้วยตอนนี้ เราเอามาพุ่นน่ะเราเอามาเลยจนว่ายังบ่เบิดอยู่พุ
กล้วยชาติอ่อนบ่เอามานะ
โอ้ยบ่แม่นแต่มื้อนี้เรามาน่ะกล้วยเบิดแล้วเอามาส่ง
ว่าดอกเว้าไปวัดนั่น
แม่นว่าสาวแตงอ่อน
กล้วยมาแต่ไสสะถามลุงหมอเบิ่งเอา
ก็ได้
มาแต่ไสจากกล้วยนี่มาหาลุงหมอ
โอ้ยเขา บ่บอดเอามา
บ่ว่ามาผู้ใด
บ่จ้อยเอามา
บ่จอยบ่
เอ้า
บ่จ้อยเอามาแต่ไสซะ
บ่จอยเอามาเนาะ
บ่จ้อย
ข่อยเอามาแต่เฮือนสาวแตงอ่อน
แม่สาวตะอ่อนฝากมาให้ โอ้ย
บ่ได้ฝากและข่อยได้เป็นคนเอามา
ฝาก
ให้สิผ่ามาเนาะ
โดย
บ่ <coughs> บ่จ้อย
เราคืออาย
ว้าวปันนั่นบ่บ่จ้อย
อ้าวเรา
เรา
เราเราบ่ได้รู้จัก
เราอยากฝากอยู่หั่นแล้วเจ้าบัด
แม่นบ่
เก่งใจเจ้าเนาะเว้า ชาวตะอ่อนเราแม่นแต่คนเป็นกี่ที่กล้วยบักหลาย
อืม เราบ่แม่นเว้าลิ้นเว้าอีหลีเนาะ โหดอีหลี แหละ
เอามาให้ท่านหมอกินกันบ่จักน่าเฮ็ดบัดนี้กล้วยก็ดี
ตำชูท่านหมอกินแน่ได้อยู่บ่
บ่แล้ว
เอ้าตำชูกินนี่
ข้อยน่ะสิกินคันสาวแตงอ่อนตำเอา
ตู้ ตำบ่ได้บ่ตำบ่เป็น บ่ว่าดอกตำบ่เป็น ลุงหมอจะมีบักพริกมีอันนั้นอยู่บ่
หมกพริกก็มีแป้งโนก็มี
อันนี้
น้ำปลาก็มี
เฮ็ดชูเรากินได้อยู่บ่
ครบเบิดคันสาวแตงอ่อนตำมาได้
คกคกก็มีเกลือก็มี
ฮะ
ขาดแต่คนต่ำ
ขาดแต่คนดำ
อันนี้
เอาแล้วว่าไปพระเอกแท้
เอาแล
อื้
เด้
ว
แล้ว
อบาทนี่ เอาได้ได้น้องแตงอ่อน
ได้อยู่บ่เฮ็ดชูเรากินนี่
บ่บ่บ่เฮ็ดก็ยะ เอาค่อยๆบ่อยู่กัน
ย่านข่อยอยากนำเนาะ ย่านข่อยอยากนำ
น่าสั่งปื้อมาแล้วได้บ่จ้อย
อ๋อเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
พี่น้องเอ้ย
ใกล้แล้ว
ได้แล้วสาวนั้นเราก็ถ่ายต่อกันเลยล่ะ
หวานแหววแห้ง
แต่ยังมันน่ะตอนนั้นข่อยมีต่างหากอยู่แล้ว
ฮะ เตรียมต่อนะ
อืม
บอลไปเอาไม้ไก่บ่บ่จอย
บ่ฮู้กันนี่อยู่พุ่นนาโพ
บ้านนาโพ
เออบอกกัน
บ่ไกลบ่
บ่ไกลปานใด
ให้เขาซอยให้หน้าชิบบนทนนี่ก็เขาดี
หน้าสิบ
เออหน้าชิบผู้ดี
หน้าแปดนี่ก็ยังใหญ่แล้ว
เออหน้า
เออ
หน้า
อันนั้นนะ
อืมแปดคูณแปดนี่ก็
เอาก่อนสิได้จบคลิปก่อนเด้อบาทนี่
สิจบเลย
ไล่ให้มัน
อืม
ไล่ให้พอได้ได้บ่จอย
บ่จ้อยสิไปเอาไม้ล่ะ
สร้างปื้อเพิ่นจึงสิบ่ได้ไปหลายลบ
แม่น ข่อยสิไปเอาไม้แล้ว
บ่ตัวสร้างปื้อเฮาเฮ็ด
มาบัดนี้เห็ดหล่อแห้งอันนี้ปุ้ยปาดพระเอกนาง
หล่อแท้
หล่อแท้ผู้
จีน
ไปไปไปบ่จ้อยรอท่านะ
ว้า เจ้าสิมาอยู่ทางกลางบ่บัดนี้
บ่แล้วไผสิขัดข้วางคนฮักกันเนาะ
เอาแล วบาดนี้ มือนี่ข้อไก่ไม่ยังบ่ได้ไปเอาบัดนี้
ชาวแตงอ่อน หักอยู่บ่ท่านหมอนี่
บ่แล้วบ่มัก
อย่าตัวไดตัว เอฟ ซี บ่ได้ได
บ่ได้ บ่ได้ตัวแล้วบ่มัก
บ่มัก
เออท่านหมอเสาไปเลยทางนั้น
โดย
บ่มักแบบใดบ่มักหน่อยหรือว่าบ่มักจักดี
บ่มักจักดี
เป็นในนั้นเราขี้ร้ายบ่
ขี้ร้ายตั้งบ่มัก
ตั้งบ่มัก
เอาแล้วลุงหมอ
อย่าให้นะลุงหมอบ่เราบ่มักกับผู้หญิงหลายอยู่
สุดคึก
อย่าเฮ็ดอย่าคิดนั่นอย่าให้
เอาเลย ท่านหมอเช่า
ชาวแตงอ่อนซื่อๆเว้ย
เป็นได้ เป็นได้จังบ่มัก
เออ เราถามแล้วให้เราตอบ
เรื่องแล้วบาดนะ
เป็นได้จังบ่มัก
ตั้งบ่มัก บ่ได้เป็นใดๆบ่อยากบ่มักนี่แหละ
ตีเราเฒ่าบ่หรือว่าจังใด
บ่มักคนมาลี
บ่ตีเฒ่าบ่ได้ตีหยังแหละ
บ่มักคนมาลี
เอาล่ะ
นั่นน่ะ บ่มักผัดมาดิ่นแล้วว่ะ
มาลิ้นนั้นถ้าข่อยชื่อลุงหมอเจ้าก็จะเคร่งครัดเราหลาย
บ่ เออเออยาจ้ะ
อ๋อ
เบิ่ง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 บัดนี้ คือซุมเฮาบ่มานี่เราก็มาอยู่บ่
บ่
บ่มา
เออ
มันก็ปั๊มมักซิบ มาลิ้นนำบ่บอดแล้วซั่นนั่นนี่นะ
มาลิ้นนั้นถ้าเฮานี่ล่ะเราก็เว้าอยู่
สาวแตงอ่อนสิบ่กล้ามาแบบนี้เด้ลุงหมอขู่ไว้เลย
มาสร้างว่าบาด
เพิ่นบ่มัก
เจ้าจิปานนั้นเจ้ากล้ามาอยู่ว่าสาวแตงอ่อนเอาถามตรงๆเป็นได้ไหน
บ่กล้า บ่กล้ามา
เราว่าแบบนี้แหละบ่กล้ามาบ่
บ่ได้บ่ได้มา เห็นทุกเจ้ามาแล้วมา
บ่คันว่าค่อยค่อยพวกค่อยบ่อยู่อะนะเป็นหยังมันจึงบ่กล้ามาหรือว่าย้านลาวบ่
บ่ได้ย้านเป็นหยังบ่อยากมา
อ๋อ
บ่มักแล้วบ่อยากมา
บ่มักแล้วบ่อยากมา
โดย
ถ้าได้มักหยังมาน่ะ
ไกลก็ไปคันมักนี่แม่นบ่
แม่นบ่
โดย
โอ
เออเพิ่นมั้กบานาโคได้
โอ้ยบ่ท่านบอกว่าแบบน้อยใจแท้นี่
เพิ่นมักบานาโคได้เพิ่นมักได้
แม่นบ่
อยู่ไสก็บ่มัก
แต่ว่ายามบานาโคว่า
ยังบ่มัก
อย่าเขินดิ
อยู่ไสก็บ่มักเลยนี่นะ
แม่น
มักอยู่นี่
เอาท่านข่อยสิจบคลิปซะก่อนเด้อโอเคพี่น้องเอ้ย
เนาะโอเคฉันคอยก็สิไปกัน
สาวแตงอ่อนไอ้อันอย่าให้ได้ข่อยแล้วได้ข่อยหยอกกับมาลิ้นนั้นได้ข่อยก็
พี่น้องเอ้ยเว้าหยอกนัวหัวม่วน
เออ
แฮงดีใจแล้วได้ข่อยก็ได้
ซึ้งแฮง
มาโลดสิเป็นเสียงเราก็บ่ได้ให้หรอกเจ้าให้บ่ตา
สรุป
บ่
ละมา
บ่ให้
แล้วก็บ่ได้ให้
บ่ก็บ่ได้ให้ดอก
เออ มาเล่นนำกันบ้านหนึ่งเมือง
มาลิ้นน้ำ
เจ้ามาลิ้นน้ำ
เดียวกัน
มามาลิ้นน้ำก็ดีใจแล้ว
กัน เอาแล้ว
ค่ำจากเมือก็ได้
เว้าเล่นว่าหัวกันบ่แม่นบ่
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ค่ำจังเมื่อก็ได้
ค่ำ เออค่ำจากเมือก็ได้มาลิ้นอันนี้ก็
อยู่ท่านี่เด้อคำอย่างมึงอะ
เอาแล้วให้งอในเข้าไปเต็ก
เบิ่ง มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดคอคอไก่ของหยังแล้วจังเมือ
ปาดโท
เออ
บาทนี่
ได้ละว่าเราขอซำนี้นะ
ซึ่งแท้ลึกแท้บัดนี้หาแล้วก็ไก่ก็ยังจากเมื่อ
ฮะ
ขอกำลังใจเพิ่น
เป็น
เราขอกำลังใจจากเจ้าบ่ได้บ่เล็กๆน้อยๆจัง
เป็นยา เป็นยาข้าวก็หากินเขาบ่มีแนวกินได้มีแต่เขา
ฮะ
ค่ำจากเมือก็ได้ เมือก็จักสิเฮ็ดเพีย เมือก็เจ้าบ่ได้เฮ็ดเพีย
เอาแล้ววิธีการจีบผู้สาวเพิ่นได้นี่นะ
เอ อ แนวนี้แนวนี้
สาวแตงอ่อนตอบเราสิ
ให้ผู้สาวอยู่
นั่นแหละ
เอาเจ้าสิเว้าในไหนกับเราเราเรา
เอา
เอาพี่น้องเลย
ขอเจ้าซำนี้นะ
มื้อนี้ก็
ฮะ
เว้าหยอกเว้านัว
มา
เถิน
ทาง
จักหน่อยก็มา
ลุงหมอ
บ่อยากอยู่กับเราบ่
แล้วก็ทางน้องแตงอ่อนพี่น้องเนาะ
บ่ได้ว่าอยู่แต่กับเรานะก็มีหลายคนอยู่
ทีมงานก็ดี
ว่าแล้วเอ้ย
บ่แม่นว่าสิให้อยู่สองคนไหน
จบคลิปเถิน
จังใดก็
ข่อยสิตัดคลิปนี่
โอเค พี่น้องไอ้คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายขอจบคลิปไว้ก่อนพี่น้องเนาะ
โอ้ยกดติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟ ซี ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย
สบายดีสแตงออน
สบายดี
นำพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ
อีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยสำหรับที่นี่ขอเด้อบาบอส
เนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อแม่ๆเอฟ
สบายดีเด้ อสบายดีสบายดีน้องแตงอ่อน
ซี เนาะ เพราะว่าทางบ่จอยก็มาสอบถามมาพูดมาคุยมาหยอก
น้องแตงอ่อนบ่มักท่านหมอจะนี่กันว่าอยู่ตอนไหนเมื่อ
มาลิ้นมาหัวนำ กันนั่นแหละพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจถ้าว่าผิดพลาดประการใดบ่จอยก็ขอโทษขออภัยนำเด้อแม่แม่
กันเฮาเมื่อก่อน นี่เขินแฮง หน้าแดงปีเลย
เอฟ ซี เนาะทุกท่านทุกคนเนาะ จังใดก็ เอฟ ซี ทานหมอหรือว่า เอฟ ซี สาวแตงอ่อนก็แล้วแต่พี่น้องเนาะ
ก่อน
คลิปนี้บ่จอยขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้สวัสดีและ
เจ้าละมาดินะบ่
สบายดีสบายดี
เออ จะว่าไปจ้างแล้วทำไง
บ่จักแล้วไผฮู้นำเจ้า